สมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์และบริษัท TTF International จำกัด ร่วมจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวนวัตกรรมในงานสถาปนิก 57 งานแสดงเทคโนโลยีสถาปัตยกรรมยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน ภายใต้แนวคิด 1880 โดยมีคุณสรวิทย์ ณ นคร ประธานจัดงาน และคุณชาตรีมันคา กรรมการผู้จัดการ บริษัท TTF International จำกัดคณะผู้จัดงานร่วมกล่าวถึงความพร้อม และเปิดเผยไฮไลท์ในงานสถาปนิกปีนี้ พร้อมทั้งมีการเปิดตัวนวัตกรรมจากผู้แสดงสินค้า อาทิ วัสดุตกแต่งเลียนแบบธรรมชาติเสมือนจริง ผลิตภัณฑ์นวัตกรรม Eco-Friendly เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าภายในบ้าน หรือฉนวนกันความร้อนรีไซเคิลจากขวดพลาสติกเป็นต้น คุณผู้ชมสามารถสัมผัสความยิ่งใหญ่ของงานแสดงเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม และนวัตกรรมวัสดุก่อสร้างออกแบบตกแต่งมากมายได้ในงานสถาปนิก 57 ระหว่างวันที่ 29 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคมนี้ ณ Challenger Hall 1-3 Impact เมืองทองธานีค่ะ สมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์และบริษัท TTF International จำกัด ร่วมจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวนวัตกรรมในงานสถาปนิก 57 งานแสดงเทคโนโลยีสถาปัตยกรรมยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน ภายใต้แนวคิด 1880 โดยมีคุณสรวิทย์ ณ นคร ประธานจัดงาน และคุณชาตรีมันคา กรรมการผู้จัดการ บริษัท TTF International จำกัดคณะผู้จัดงานร่วมกล่าวถึงความพร้อม และเปิดเผยไฮไลท์ในงานสถาปนิกปีนี้ พร้อมทั้งมีการเปิดตัวนวัตกรรมจากผู้แสดงสินค้า อาทิ วัสดุตกแต่งเลียนแบบธรรมชาติเสมือนจริง ผลิตภัณฑ์นวัตกรรม Eco-Friendly เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าภายในบ้าน หรือฉนวนกันความร้อนรีไซเคิลจากขวดพลาสติกเป็นต้น คุณผู้ชมสามารถสัมผัสความยิ่งใหญ่ของงานแสดงเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม และนวัตกรรมวัสดุก่อสร้างออกแบบตกแต่งมากมายได้ในงานสถาปนิก 57 ระหว่างวันที่ 29 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคมนี้ ณ Challenger Hall 1-3 Impact เมืองทองธานีค่ะ